โค่ โห เอ็นดูแท้ นอนหัวตกเบาะ เออ เดี๋ยวรอที่นอนหน่อยนะลูก นะ อีแม่จัดที่นอนจัดบ้านให้ใหม่ แต่ว่าที่นอนสั่งไปแล้วลูกยังมาไม่ถึง โคก็นอนเบาะเก่าพี่ฮังไปก่อนนะ มันเล็กหน่อย อ๋อ ตกอีก โอ้ เอ็นดู ไม่นอนน่าเอ็นดูจังนะ ไป เดี๋ยวเดี๋ยวขยับให้ เอา เออ เอ๊บ เออ นอนดีๆ นี่จะได้ นอนไปก่อน นอนไปก่อน เดี๋ยวอันใหม่มานะ แม่มาใส่ให้นะ เออ แม่สั่งที่นอนให้แล้ว เออ โคก็นอนอย่างนี้ไปก่อนนะลูก หืม หืม โอ้ เออ นั่นแหละ นอนไปก่อน นอนไปก่อน เออ โอ้ โอ้ บอกให้นอนก็นอน ขยับเข้าไปอีกนิดสิลูก หืม เดี๋ยวโคก็ตกอีกหรอก โคไม่ไม่ขยับมาอีกหน่อยอะลูก หืม โอ้ เอ็กโอ ด้วยเหรอ อือ อือ อ๋อ โคก็นอนดีๆนะลูกนะ อืม หาวง่วงนอนแล้วใช่ไหม เออ นอนไปก่อนนะ โอเคป่ะ เออ เออ นอนนอนนอนดีๆ เอาเล็งดีๆ นั่นแหละ โอ้โอเค <laughs> ทำไมทำอย่างนั้นล่ะโค เกาพุงแล้วก็หงายไปเลย อืม ตลกได้อีก นอนเบาะดีๆนี่ ขึ้นมานอนบนนี้ ขึ้นมานอนบนนี้ เออ โคก็นอนดีๆ อ๋อ จับมือ จับมืออะ จับมืออะ ให้จับมือ อืม เออ โอ้ หลับ หลับอย่างนี้เลยเหรอ โอ้ แค่จับแค่นี้ก็หลับแล้ว ตายแล้ว นอนดีๆ นอนดีๆ นอนลง อึ๊บ อึ๊บ นอนลง นอนลง เออ นอนซะ นอนลง นอนลง เอามือลง เอามือลง อืม ติดคนมาก โอ้ นอนดีๆ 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 นอนซะ แม่บอกให้ ให้นอนเนี่ยลูก ทางนี้สิ นอนเบาะนี่ อืม นอน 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 นอนนะ เออ นอนดีๆ นอนซะ นอนซะ เออ ไม่เล่นละ ไม่เล่นละ นอน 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 นะ อืม เออ นอนนะ นอนกับเอเอกัน อืม น่าสงสารจังเลย ฮะ หืม อ๋อ เกาะกงดู เอานอนดีๆดิลูก เดี๋ยวที่นอนใหม่มานะ เดี๋ยวเรามาใส่ให้นะ สั่งให้แล้ว โอเค อ่าหาหาวด้วย ง่วงก็นอนนี่ นั่งหาวอยู่ได้ อืม ไปไปนอน อืม ถ้าแม่อยู่ก็ไม่นอนแล้วเนี่ย อย่างเงี้ย นอนซะนะ โอเค Good night จุ๊บจุ๊บ ส่วนมะขามก็นอนแล้วแหละ นอนเร็ว บาย